ยกแปลง
69,000
ยกแปลง
69,000
ยกแปลง
ยก69,000
ยก 69,000
พอกูเก็บไว้แล้ว
เป็นโฉนดครับผม
แสง
เริ่มต้นที่55ตารางวา 69,000 70ตารางวา 87,500 200ตารางวาหมดเกลี้ยง
มันมี3 step
ใช่ครับ
แต่200ตารางวาหมดแล้วหมดแล้ว
ผ่อนได้ผ่อนตรงเลยสบายสบาย40งวด
ฮะ
ดาวขั้นต่ำ 5,000 ผ่อน
เอาแจ๋วไปดิ
3,000 กว่าบาทครับผมชิวๆวิวสวยๆพร้อมสิทธิพิเศษท้ายคลิป ผมจะบอกสิทธิพิเศษให้คนที่ตั้งใจฟังเท่านั้นใครไม่ตั้งใจฟังฟังไม่จบก็อดสิทธิพิเศษไป
ใช่
นะ อันนี้มันเป็นวิวเขาล่อแปลงแบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลย
นี่โอ้โหรอบๆ
แล้วบรรยากาศในลมพัดเย็นสบาย
ก็คือโอ้ลมโคตรดีอะ
สบายอย่างเงี้ยบรรยากาศดี
ชิวๆอ่ะแหละลมฝอยๆลมผิวๆเลยนะเห็นปะ ดูเดดูเดโอ้
มีวิชาเรียกลมได้ปะเนี่ย
อะเหอ
<laughs>
โน่นฝั่งโน้นร้านค้า
ร้านค้าร้านขายด้านหน้าด้านในฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เล่เข้ามาครับเล่เข้ามา
ปลาทูเค็มปลาหอมปลาโทไม่ใช่ร้านไอ้นั่นเบอร์โทรมึงเนี่ย มาดูที่แล้วนี่ วะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อันนี้ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีตำบลหนองประดู่
จัดไป
ดำดงจ๋ามาหาพี่ดำดีหน่อย
เฮ้ย ดำดงนี่สอนรามน้ำเพชรเหรอ
<laughs> อ่ะนี่ไง
เกาะกระแสเขา
ไม่ได้แล้วเรามันต้องงั้นเราดำดีไงเขาดำดง
นี่ไงเจอแล้วดำดง
อันนี้ดำปี
<laughs> กวักหาใครล่ะ
กวักไปทั่วบรรยากาศมันได้ไงเห็นน้ำเห็นสะพานเนี่ย สมัยเด็กๆเนี่ยสะพานอะไรก็ได้สะพานหัวเดียวอย่างเงี้ย โดดน้ำต้มต้มโอ้โหยายนี่ แหม่ผ้าถุงก็ถึงไม่ได้นุ่งกันละ
จบเลยดิ
<laughs>
ไปดูวิวในแปลงดีกว่า
ไปสิ
เฮ้ยดินมันดีด้วยนะ
เอาดินดี
ไปดูสักหน่อยเฮ้ยทำอะไรอะ
ดินบวบ
ฮะจะดูดบวบเลย
บวบแก่แล้ว นี่มี
แก่เหมือนยายเลยอะ
เนี่ยขนาดเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยมันยังออกลูกออกผลผลิตเลย
อันนี้ปลูกแบบธรรมชาตินะ เนี่ยให้ดูรอบๆเดี๋ยวก็หาว่าแล้งดินไม่ดีอีกเนาะ
จะแรงยังไงน้ำมี ดินก็ดี
โอ้โห
บรรยากาศก็ได้
ปลูกไว้แบบพลึบๆแล้ว
อันนี้ถั่วพลูนะเนี่ยถั่วพลูเนี่ยถ้ามันออกฝักออกอันนั้นนะ
ใช่ ในแปลงก็จะมีบ้านอยู่หลังนึงติดกันก็จะเป็นบ้านคุณลุง
อ๋อ
เนาะแล้วก็บรรยากาศลมไงล
ลมดีเลยละดูใบกล้วยดิ
มสุยๆเลยอะลมสุยๆเลย
โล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 
โอ้น้ำ
มีอะ
มีใช่ไหม
นึกว่าต่อหลอกไว้
เอาไป
อ๋อในน้ำประปาเขามีเหรอ
จ้า
อ้าวแล้วไฟฟ้าล่ะ
นู่นยาย เดี๋ยวทางโครงการเราบอกเลยว่าไฟฟ้าน่ะลากมาให้เลย
ดึงมาให้
ดึงมาให้ครบ
นึกว่าให้คนที่ซื้อไปดึงมาเอง
บ้าเหรอคือ
น้ำประปามีไฟฟ้าดึงมาให้
ถูกต้องติดถนนทุกแปลงแถมเป็นโฉนดครุฑแดงไม่ต้องห่วง
อ๋อ แล้วเดินเนี่ย ฝุ่นเกาะขาเกาะแข้งหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมีโรยหินคลุกไว้ให้อีกต่างหากแต่รอ ตาม step ก่อนคือ1ต้องขุดเสาขุดปักเสา
อ่ะ
2ขุดรางระบายน้ำแล้วก็วางท่อประปา
อ่ะ
เสร็จแล้วค่อยโรยตรงแล้วเสร็จแล้วค่อยโรยหินครับ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวพอทำไปทำมาเดี๋ยวดินไปกลบลูกรังอีก
ถูกต้องครับผมต้องเป็นขั้นตอนแต่ว่ามั่นใจเลยว่าครบแน่นอน
ครบ แปลงนี้มันเนื้อที่เท่าไหร่วะเนี่ยไอ้หลาน
ข้างหลัง200ตารางวาจองแล้วครับผม
อ่ะแล้วนู่นล่ะ
200ตารางวาก็จองแล้วครับผม
อ่ะแล้วมึงจะให้ยายมาขายอะไรเนี่ย
ก็มันจองกันวันละแปลงแล้วอะเดี๋ยวถ้าไงก็ผมโชว์ผังขึ้นละกันหรือว่าถ้าใครอยากได้รายละเอียดก็ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ add ไลน์มาสอบถามได้เพราะว่าจองกันวันละแปลงเลย
สุดท้ายแล้วเนี่ยไหม
ใช่ฮะ
เมื่อกี้เห็นเขามาเมื่อกี้นะจองไปแล้วไหมจ๊ะ
ถูกต้องฮะ200ตารางวามี2แปลงหมด
โอ้โหให้ไวเถอะเนอะ
จ้ะ
ให้ไวกันเถอะ
สิทธิพิเศษจำได้ไหมตอนแรกที่ผมบอกนะคือในแปลงโครงการอ่ะเนี่ยในโครงการนี้นะมันจะมีข้างๆที่เป็นบ่อน้ำอันนี้คือผมตั้งใจเหลือไว้นะครับผมเพื่อพัฒนาให้มันเป็นจุดพักผ่อนนะอันนี้เป็นแปลงของทางเราเองนะครับผมเป็นแปลงของผมเองนะก็อยากจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมรอบบ่อขุดบาดาลโซลาร์เซลล์เติมน้ำเลี้ยงไว้ครึ่งบ่อครับผมแล้วก็ทำศาลาที่เป็น terrace ยื่นเข้าไปนะก็เปิดให้นะเฉพาะคนในโครงการเท่านั้นที่ได้ใช้ที่ได้พักผ่อนนะก็มาใช้กันได้นะครับผมยินดีมากเลยเนาะและนี่ก็เป็นสิทธิพิเศษนะครับผมที่ผมจะให้เฉพาะคนในโครงการเท่านั้นคือจะใช้น้ำดูดมาทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับผมยินดีมากนะนี่แหละครับผมก็เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะโครงการนี้นะครับผมหมดแล้วหมดเลยครับ
คนที่ไม่ได้มาดูโทรมาเมื่อกี้สอบถามรายละเอียดจองมาได้เหมือนกัน
ใครไวก็คนนั้นได้ นะประมาณนั้น
บรรยากาศดีจัง
สนใจก็ในคอมเมนต์นะก็จะมีเบอร์โทรศัพท์สามารถพูดคุยนัดชมหรือสอบถามได้หรือก็ไม่ข้างบนนี่แหละหรือไม่ก็ข้าง
เอา
จ้ะ
เนาะเอาล่ะวันนี้ไปเถอะเดี๋ยวยายจะตัวดำ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันเหรอแหม